Shenyang J-16 คือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ของกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน PLAAF ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยอิงจากแพลตฟอร์มของสุคอย Su-30 MKK ซึ่งเป็นเครื่องบินรบรัสเซียที่จีนได้รับมาในช่วงต้นปี 2000 แต่ J-16 ไม่ใช่แค่การก๊อปปี้จาก Su-30 เท่านั้น เพราะจีนได้ปรับปรุงอย่างล้ำลึก และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าไปทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทันสมัยและมีอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก J-16 มีบทบาทหลักเป็นเครื่องบินขับไล่แบบโจมตีลึก และสามารถทำภารกิจในทุกสภาพอากาศ ทั้งในกลางวันและกลางคืนด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีหลากหลายรูปแบบ โดยสามารถติดตั้งอาวุธได้ถึง 12 จุดแขวน สิ่งที่ทำให้ J-16 โดดเด่นมากขึ้นคือการที่มันใช้เทคโนโลยีเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ซึ่งให้ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายทั้งในระยะไกลและหลายเป้าพร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถรบกวนสัญญาณของศัตรูหรือป้องกันตนเองจากการถูกล็อกเป้า อีกจุดที่น่าสนใจคือโครงสร้างของ J-16 นั้นใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้สามารถลดน้ำหนักโดยรวมของเครื่อง เพิ่มประสิทธิภาพด้านพิสัยการบินและการประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบ Fly-by-Wire ที่ทันสมัยทำให้การควบคุมเครื่องมีความแม่นยำสูง และสามารถตอบสนองต่อคำสั่งของนักบินได้อย่างรวดเร็ว J-16 เป็นเครื่องบินแบบ 2 ที่นั่งใช้เครื่องยนต์ไอพ่น WS-10B แบบเทอร์โบฟานที่พัฒนาโดยจีนเองให้แรงขับที่สูงเพียงพอในการบินเหนือเสียง และมีรัศมีการบินกว่า 3,900 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และสามารถขยายระยะได้มากขึ้นหากติดถังเชื้อเพลิงภายนอก ในแง่ของภารกิจ J-16 ถูกวางไว้ให้สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การรบทางอิเล็กทรอนิกส์ และแม้กระทั่งเป็นศูนย์ควบคุมกลางอากาศในยุทธวิธีแบบ Network Centric Warfare ที่เครื่องบินแต่ละลำสามารถเชื่อมโยงและแชร์ข้อมูลกันได้แบบเรียลไทม์ จีนได้พัฒนา J-16 ออกมาในหลายรุ่นหนึ่งในนั้นคือ J-16B ซึ่งเป็นรุ่นที่เน้นภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยติดตั้งท่ออดรบกวนคลื่นความถี่ขั้นสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจแบบเดียวกับ EA-18G Growler ของกองทัพสหรัฐอเมริกาทำให้จีนมีความสามารถในการเจาะทะลวงระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การที่จีนสามารถพัฒนา J-16 ได้ในประเทศเองยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางอุตสาหกรรมการบินที่เติบโตอย่างรวดเร็ว จากอดีตที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ ปัจจุบันจีนสามารถสร้างเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจอื่นได้ด้วยตนเอง แม้ว่า J-16 จะไม่ได้เป็นเครื่องบินล่องหน แต่ด้วยระบบอาวุธ ระบบเรดาร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยทำให้มันยังคงมีความได้เปรียบอย่างมากในหลายสถานการณ์ และสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินล่องหนอย่าง J-20 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปัจจุบัน J-16 กลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพอากาศจีน และถูกส่งประจำการในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นใกล้ช่องแคบไต้หวันทะเลจีนใต้และชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ โดยทำหน้าที่ทั้งลาดตระเวนโจมตีและข่มขู่การเคลื่อนไหวของกองกำลังต่างชาติในภูมิภาค ด้วยความสามารถรอบด้านเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและการพัฒนาในประเทศอย่างต่อเนื่อง Shenyang J-16 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือ